ราคาเพียง 210,000 บาทนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ โค้งนะครับความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะฮะ พวงมาลัย นะครับปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ทีนี้ดู สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับนัดก็มารีวิวนะครับสำหรับรถคูโบต้านะครับรุ่น L3408 ตัว DT นะครับรถคันนี้นะครับทางร้านเราเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับฟิตเครื่องนะครับเก็บงานทำสีใหม่นะครับเปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกใหม่นะครับคันนี้ยางใหม่4เส้นด้วยนะครับเล่มทะเบียนนะครับชุดโอนครบนะครับคันนี้จดทะเบียนในปี 2550 นะครับแล้วก็คันนี้ได้แผ่นหลังคาใหม่โครงหลังคาใหม่นะเพื่อนๆนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับราคาเพียง 210,000 บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยครับวันนี้นะครับนัดจัดส่งให้ฟรีอีก300 กิโลเมตรแรกนะครับเป็นโปรโมชั่นดีๆเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับรถคันนี้นะครับก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น เก็บงานใหม่ทำสีใหม่นะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยางก็จัดเป็นชุดยางของซูเปอร์ให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรที่มีงบไม่หลายมีงบไม่เยอะนะครับตรงนี้นะครับมันสามารถ ทำนาได้ทำไร่ได้หรือว่าไปตัดหญ้าได้นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น34แรงม้าระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับท่อนคลัตช์ตัวนี้ตัดให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับใบดันดินหน้านะครับด้านท้ายก็จะเป็นผานพวนนะครับ6ใบ22นิ้วนะครับชุดท้ายเก็บงานสวยๆครับระบบไฟต่างๆเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สลักแขนยกแขนท้ายนะครับต่างๆนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูรีวิวการทำงานของเจ้า L3408 นะครับเป็นไงทำไมรถรุ่นนี้ถึงน่าใช้ถึงน่าจับจองนะครับก็สามารถดูรีวิวกันได้เลยทนมากๆนะครับสำหรับตัว34แรงนะครับเราจัดส่งให้นะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับทั่วประเทศไทยพี่น้องทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือภาคตะวันออกก็สามารถสั่งจองกันได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนัดก็ให้ทีมช่างนะครับแปลงเป็น2คันเกียร์เรียบร้อยนะครับไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องเกียร์คลัตช์หรือเกียร์หลุดนะครับตัวนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับเครื่องดีไม่ต้องได้เผาหัวครับ ตึมติดง่ายครับ ไมค์อยู่ที่ตัวนัดนะครับเสียงจะลั่นหน่อยนะครับ ใบมีดขึ้นลงเร็วนะครับ ดูการทำงานของเขานะครับ นัดใช้ในเกียร์2ไฮแล้วกันนะครับในการไขทดสอบนะครับ ใส่เต็มที่ครับ เครื่อง 3 นะครับเบา เครื่องล้อครับ เวลาเราถอยก็เป็น4โลครับเปลี่ยนมาเป็น4โลนะฮะ ดูงานดันเขาครับ จะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ดินเต็มหน้าใบนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็ค 4 wheel นะครับเช็คเพลาท้าย PTO นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น PTO 2 รอบปั่นนะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,280 ชั่วโมงนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะฮะ พวงมาลัยนะครับเป็น power G rotor นะครับ เดี๋ยวนัดเปิดเครื่องยนต์นะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าภายในนะครับเราชัดเจนเราเก็บงานเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ อันดับแรกนะครับดูเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ นะครับปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาดู หม้อน้ำกันนะฮะ ทีนี้ดูนะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะฮะ ดู 4 wheel นะครับ นะครับ นี่นะครับจุด 4 wheel นะครับถ้า 4 wheel ทำงานนะครับวิธีเช็คอีกหนึ่งวิธีก็คือการเช็คแบบนี้นะครับแล้วก็ลูกปืนล้อคานหน้านะครับจุดรั่วซึมนะครับทางทีมช่างเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับรถคันนี้ก็จะมีนะครับประกันเครื่องยนต์นะครับในการดูแลหลังการขายให้กับเพื่อนๆทุกท่าน3เดือนนะครับเป็นคูโบต้ารุ่น L3408 นะครับราคาก็อยู่ที่ 210,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับราคานี้ช่างณัฐนะครับจัดส่งให้กับเพื่อนๆนะครับฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับถ้าเป็นโซนภาคใต้นะครับถ้าไม่เกินชุมพรนะครับก็คิดเหมาไปเลยครับไม่เกิน 15,000 บาทนะครับแต่ถ้าหลังชุมพรลงไปก็อาจจะเป็น 20,000 บาทนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดสนใจฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ L3408 โทรสอบถามได้ที่ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ